ข้าพเจ้า นางสุกัญญาเพชรมงคล เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด อายุ สี่สิบห้า ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกการประถมศึกษา จากสถาบันราชภัฏสงขลา ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ข้าพเจ้าเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านเจหลี อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนพัฒนาศึกษา อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งครู คศหนึ่ง ช่วยปฏิบัติราชการ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพ มิตรภาพที่ หนึ่งสี่แปด อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านดูกู อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการโรงเรียนบ้านบางโง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านควนประ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี และวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าเรือ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี รวมอายุราชการ สิบแปด ปี สาม เดือน หก วัน ผลการประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพทางการศึกษา จรรยาบรรณต่อตนเอง ข้าพเจ้ารักษาวินัยในตนเองและตรงต่อเวลา ประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับการเป็นผู้บริหารโรงเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคณะครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง ทั้งทางกาย วาจา และจิตใจ สนับสนุนให้ครูได้พัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ โดยการเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา ทั้งตามที่หน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอกจัด เป็นคณะกรรมการดำเนินงานจัดงานวันเกียรติยศ ศักดิ์ศรีปัตตานีเขตสอง คณะกรรมการประเมินห้องสมุดคุณภาพ ตามโครงการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยในจังหวัดชายแดนใต้ คณะกรรมการประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งและวิชาชีพ วิทยากรการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อสื่อสารและสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการประเมินและประกันคุณภาพแนวใหม่ และเสริมสร้างศักยภาพด้านการประเมิน คณะทำงานดำเนินการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬากรีฑาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของกลุ่มโรงเรียนร่มโพ นอกจากนั้น ข้าพเจ้าส่งผลงานเข้าประกวด พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในอาชีพ โดยการเข้าประชุม อบรมสัมมนา เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ที่ได้มาพัฒนาวิชาชีพของตนเอง จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากครุสภา เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โล่รางวัลการนำเสนอ Best Practice หนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งผลิตภัณฑ์ในระดับดีดีเยี่ยม จัดทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา รางวัลห้องสมุดคุณภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากศูนย์ประสานงานและบริหารการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ กระทรวงศึกษาธิการส่วนหน้า จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาต่อวิชาชีพของตนเองเป็นอย่างสูง มีความกระตือรือร้น รับผิดชอบในการทำงาน ต้องการที่จะปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจนสำเร็จ มีความขยันหมั่นเพียร เสียสละ และอุทิศเวลาให้งาน ส่งเสริมให้ครูบุคลากรรักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้กำลังใจผู้ร่วมงานอย่างสม่ำเสมอ จนได้รับโล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกองทุนบุญญานุวัฒน์และมูลนิธิพัฒนมาศ เกียรติบัตรเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกองทัพอากาศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกียรติบัตรผู้ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง เป็นตัวแทนอำเภอโคกโพ รับรางวัลชนะเลิศแข่งขันการแข่งขันการเต้นบาสโลปงานกาชาดจังหวัดปัตตานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และส่งเสริมให้นักเรียนเข้าประกวด จนนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเรียงความหัวข้อ เมืองตานีมีดีที่ภูมิใจ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง คัดลายมือเพลงชาติไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลชนะเลิศการแข่งขันยุวบรรณารักษ์ ระดับชั้น ป สี่ ถึง หก การแข่งขันงานมหกรรมวิชาการระดับเขตพื้นที่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และระดับประเทศ เกียรติบัตรโรงเรียนดีไม่มีอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง โรงเรียนได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษาในรอบที่สอง จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ข้าพเจ้าให้ความสำคัญต่อศิษย์และผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง ติดตามดูแลเอาใจใส่นักเรียนด้วยใจรักและเมตตา ส่งเสริมและให้กำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนของนักเรียน สนับสนุนช่วยเหลือ ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีค่าเฉลี่ยสูงเป็นลำดับที่ สิบ ของเขตพื้นที่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีค่าเฉลี่ยสูงเป็นลำดับที่ สิบสอง ของเขตพื้นที่ และผลสัมฤทธิ์ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศ และระดับเขตพื้นที่เป็นลำดับที่สิบ เป็นลำดับที่ สิบเก้า จนทำให้ข้าพเจ้าและครูผู้สอนได้รับรางวัลเกียรติยศติดต่อกัน สอง ปีซ้อน ข้าพเจ้านำนักเรียนร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่ หกสิบเก้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ รางวัลเหรียญทองอันดับสี่ การแข่งขันวาดภาพระบายสี ป หนึ่งถึงหก ประเภทนักเรียนบกพร่องทางสติปัญญา เหรียญทองอันดับสิบ การแข่งขันวาดภาพ ระบายสี ป หนึ่งถึงหก ประเภทนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ ร่วมการแข่งขันกีฬากรีฑาระดับกลุ่มโรงเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาประเภทตะกร้อ ชนะเลิศขบวนพาเหรด ชนะเลิศกองเชียร์ ชนะเลิศกีฬาและกรีฑารวม ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และทักษะต่างๆอย่างเต็มศักยภาพ โดยจัดหาสื่อการสอนอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัย ประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ องค์กรเอกชน มาให้ความรู้แก่นักเรียน จัดกิจกรรมการสอนแบบสเต็ม โครงงานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย การสอนแบบมอนเทสซอรี่ จัดปรับปรุงห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์สำหรับครูและนักเรียน ห้องสื่อ ไอ ซี ที จัดทำห้องสมุด สาม ดี บริการยืมหนังสือ มุมเกม มุมสื่อวีดิทัศน์และแท็บเล็ต ไว้บริการนักเรียนระหว่างวันเปิดเรียน ส่งเสริมให้ครูในโรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้สื่อการสอน สื่อ ไอ ซี ที จัดทำนวัตกรรมแก้ปัญหาการเรียนของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนร่วมแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งที่ หกสิบเก้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา รางวัลป้ายและเกียรติบัตรบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยรอบที่สอง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีในการแต่งกายถูกระเบียบตามแบบข้าราชการ มีความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานแก่บุคลากรในโรงเรียนและนักเรียน เป็นผู้ตรงต่อเวลา ทำงานเต็มเวลาเอาใจใส่รักใคร่ดูแลนักเรียนอย่างดี อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ทำงานวันหยุดราชการโดยไม่คิดค่าตอบแทน ทำให้เป็นที่รักใคร่เคารพศรัทธาของเพื่อนร่วมงาน นักเรียนผู้ปกครองและชุมชน ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติงานจนเกิดผลดี อาทิเช่น เป็นคณะกรรมการดำเนินงานจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และคณะทำงานถวายดอกไม้จันทน์ในงานพระราชทานเพลิง รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทชและชั้นทม ข้าพเจ้าได้จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้ปกครองอย่างเป็นทางการ อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง เพื่อรับฟังความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วม ทั้งได้จัดกิจกรรมต่างๆที่สอดคล้องกับโครงการสัมพันธ์ชุมชนมาอย่างต่อเนื่อง เปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นของนักเรียนจากการประชุมนักเรียน การประชุมผู้ปกครอง ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นของผู้อื่น ข้าพเจ้าบริหารงานโดยเปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง โดยใช้การประชุมแสดงความคิดเห็น ร่วมกัน เช่น ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียน คณะกรรมการภาคีเครือข่าย นำข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นมากำหนดเป็นแนวปฏิบัติ ในการจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น กิจกรรมบัณฑิตน้อย กิจกรรมเดือนรณรงค์ วันต่อต้านยาเสพติดโลก ข้าพเจ้าให้ความสำคัญในการบริการ โดยคำนึงว่าลูกค้าคือคนสำคัญ ฉะนั้นนักเรียนผู้ปกครองถือเป็นลูกค้าคนสำคัญ จึงให้การบริการแก่ผู้รับบริการด้วยความเสมอภาคกันทุกระดับ แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ บริหารงานแบบกัลยาณมิตร มีอัธยาศัยดีเป็นกันเองและสุภาพต่อทุกคน รวมทั้งเน้นให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นผู้มีความสำนึก และถือเป็นหน้าที่ที่ต้องให้บริการช่วยเหลือ แนะนำในสิ่งที่ดีให้ความรักความเมตตากรุณาต่อนักเรียน เอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมและคอยให้กำลังใจแก่นักเรียนทุกคนด้วยความบริสุทธิ์ใจ ส่งเสริมให้นักเรียนศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น จัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ยากจนและขาดแคลน ช่วยเหลือในเรื่องของอาหารกลางวันอาหารเสริมนมเสื้อผ้าอุปกรณ์ ให้แก่นักเรียนที่ยากจน จัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเป็นผู้ให้ความร่วมมือโดยเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นทั้งหน่วยงานภายนอกและหน่วยงานภายในอย่างสม่ำเสมอ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ข้าพเจ้าใช้หลักธรรมาภิบาล มีการกระจายอำนาจการบริหารงานและบริหารจัดการแบบกัลยาณมิตรต่อผู้ร่วมงาน น้อมนำพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา นำหลักทฤษฎีทางการบริหารที่ว่า ศาสตร์และศิลป์ต้องควบคู่กัน ข้าพเจ้าจึงใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในการบริหารงาน เพื่อให้งานสำเร็จ ให้คำชื่นชมเมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาและนักเรียนปฏิบัติงานได้ดี ส่งเสริมให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีผลการปฏิบัติงานที่ดี พิจารณาเลื่อนค่าตอบแทนให้ผู้ที่กระทำดี มีผลงานเป็นที่ยอมรับ ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้ร่วมงาน จรรยาบรรณต่อสังคม ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม และได้เข้าร่วมกิจกรรมวันพ่อวันแม่และกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมในท้องถิ่น และปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับครูและนักเรียน เช่นงานมอลิด งานอาสุลอ งานเข้าสุนัตเป็นต้น เป็นผู้สนับสนุนกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เช่น กิจกรรมทำความสะอาดบริเวณโรงเรียนในตอนเช้า ร่วมปลูกต้นไม้เทิดพระเกียรติ เป็นต้น จนทำให้โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพของจังหวัดปัตตานี ประพฤติตนในในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดี โดยปฏิบัติตนอยู่ในหลักของพุทธศาสนา ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามพระบรมราโชวาท หรือเข้าร่วมพิธีในโอกาสสำคัญอย่างสม่ำเสมอเป็นกิจวัตรปกติ ได้แก่เข้าร่วมพิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูล รัชกาลที่สิบ จรรยาบรรณที่เด่นที่สุด ข้าพเจ้าได้ศึกษาเล่าเรียนเป็นศิษย์ของพระบิดา จึงปฏิบัติหน้าที่โดยนำพระบรมราโชวาทของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก กรมหลวงสงขลานครินทร์ ข้อความว่า ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง เป็นปณิธาน ยึดมั่นในการดำเนินงานประพฤติปฏิบัติตน ยึดหลักผลประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชนเป็นสำคัญ อยู่อย่างพอเพียงตามแนวพระราพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนให้นักเรียนเกิดความตระหนักและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นกิจกรรมเศรษฐกิจตามรอยพ่อ ได้รับการจัดสรรงบประมาณ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนจากจังหวัดปัตตานี เป็นเวลา สาม ปี จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนหกหมื่น บาท นักเรียนเข้าร่วมโครงการยุวเกษตร และโครงการสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการจัดกิจกรรมที่สนองต่อการพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างรอบด้าน ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ มีฐานการเรียนรู้จำนวน หก ฐาน กิจกรรมที่สอง ธนาคารขยะโรงเรียน กิจกรรมที่สาม ธนาคารโรงเรียน กิจกรรมที่สี่ สุขภาพดีไม่มีขาย กิจกรรมที่ห้า กิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมดังกล่าวมีจุดมุ่งหมายเพื่อพัฒนานักเรียน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา อีกทั้งต่อยอดลงสู่ชุมชน จนสร้างความสำเร็จและสร้างความเข้มแข็งให้โรงเรียน สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนและชุมชน เห็นได้จากโรงเรียนได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรการนำเสนอ Best Practice หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง อาชีพ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ระดับดีเยี่ยม รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้น ป สี่ถึงหก ในการแข่งขันมหกรรมวิชาการระดับเขตพื้นที่การศึกษาปัตตานีเขตสอง จากการที่ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเรือ ส่งผลให้คณะครูได้รับรางวัล ดังต่อไปนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางอลิสาเคดา รับรางวัลชนะเลิศระดับปฐมวัย รางวัลครูดีในดวงใจ ระดับเขตพื้นที่ นางวนิดาตันสุริยวงศ์ รับรางวัลรองชนะเลิศ ในระดับประถมศึกษา นางวนิดาตันสุริยวงศ์ รับรางวัลครูดีมีจรรยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางวันนีโรจน์หัสดิน รับเข็มเชิดชูเกียรติครูผู้สอน ที่มีผลสัมฤทธิ์ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ นางสาวทุนายอดแก้ว นางสุรีรัตน์วิเชียรโชติ รับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติครูผู้สอนที่มีผลสัมฤทธิ์โอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ นางนิพาเพชรมณีรับรางวัลครูดีมีจรรยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นางสุริรัตน์วิเชียรโชติรับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นางนุชยานีมามุ และนางวันนีโรจน์หัสดิน รับรางวัลชมเชยครูดีในดวงใจ นางวนิดาตันสุริยวงศ์รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และนอกจากนั้นครูได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นทช จำนวนสองคน ชั้นทมจำนวนสามคน และชั้นบชจำนวนหนึ่งคน ได้รับเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ได้แก่นางนุชยานีมามุ ด้านนักเรียน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันเต้นหางเครื่องประกอบเพลง ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลชนะเลิศการประกวดเรียงความหัวข้อเมืองตานีมีดีที่ภูมิใจ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองคัดลายมือเพลงชาติไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลเหรียญทองการแข่งขันวาดภาพระบายสี ป หนึ่งถึงหก ประเภทนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลเหรียญทอง รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันแสดงวิทยาศาสตร์ ป สี่ถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากการปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นตั้งใจ ข้าพเจ้าขอยึดมั่นในการบริหารงานภายใต้หลักธรรมาภิบาล จะครองตน ครองคน และครองงานโดยมีปณิธาน ทำตนเป็นแบบดีกว่าบอก ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีสืบไป